โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวบีบีชาวไพแบงค์ชาวลีซิตี้กันด้วยนะครับก็คือ
ไปพูดดังๆดี
อะไร
โอเคครับก็สวัสดี
เก่งมากเก่งมากเนี่ยแหละสันดานนี้อะไรไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเกรงใจเขาก็คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อนนะครับก็คืองานวันเกิดของมาลีสวยมากนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวผมเนี่ยออกมาช้านิดนึงก็คือวันนี้เนี่ยวันที่สามกุมภาใช่ไหมครับทุกคนก็ไม่ใช่แค่วันเกิดของเพื่อนผมนะครับก็เป็นวันเกิดของลูกผมด้วยนะครับเพิ่งเป่าคงเป่าเค้กแล้วออกมาช่วงประมาณสี่โมงครับตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วก็เพิ่งถึงถึงไหนรู้ไหมในที่ไหน
เออตรงนี้ที่พักพักนอน
จะบอกให้นะเวลาไปไหนกับไอ้เปียกเนี่ยหลับทั้งคืนคือไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าคนอาจจะขับรถตรงตรงนี้ถึงไหนแล้วไม่สนใจหลับอย่างเดียวนะครับเอางี้
อ่ะก็มีที่นอนก็นอนดิ
มึงมึงไปดูดิวดิวหลับไหม
รับ
อ่ะมึงมึงพาบังพากล้องไปดูนี่
เอ๊ะแต่งตัวโคตรเท่อ่ะเอ้ยมาตูดไว้เอ้ยเก่งมาตูด
ไอ้ยังไม่ได้ไง
หลับเนี่ยดิวหลับดูดิหลับฟังนะ
มึงอะหลับคนเดียวไอ้ดิวมันไม่หลับหรอก
ไม่ตอนนั่งอะหลับแต่ตอนถ่ายคลิปมาตื่น
เออ
อะไรหนูไม่ได้หลับตัวเองตะโกนดังๆจนรบกวนสมาธิพี่คะขอโทษนะ
อ๋อ ไอ้เปียกอันนี้ขอถามเลยนะสไตล์แต่งตัวนี่คืออะไรเนี่ย
บริการ
ไหนไหนเย้ ไอ้
หันหลังนี้หันหลังนี้
เขาเรียกว่าอะไร fit check fit check อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เสื้อเสื้อเท่าไหร่
อันนี้หกร้อย
อ่ากางเกงกางเกง
เกงสี่ร้อย
อ่าถุงเท้าถุงเท้า
รองเท้าเอ้ยถุงเท้าห้าร้อย
แล้วรองเท้าล่ะ
ห้าพัน
โอ้โห อันนี้เขาขโมยใครมาวะเนี่ย
ซื้อมา
พี่เช็คพี่เช็ค
พี่เชฟพี่เชฟพี่พี่เชฟพี่เชฟหน่อยมามา
ไม่ไม่ฟินไม่ฟินไม่ฟินหรอกไอ้เหี้ย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับเราเจอกันที่โคราชนะครับทุกคนโอเค
Two hours later.
ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ถึงที่โคราชแล้วนะครับก็คือวันเกิดเพื่อนผมนะครับซึ่ง ใครใครมาวะ อ้ายเพื่อนผมมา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันเกิดใครครับเนี่ย
วันเกิดมาลีครับหรือว่าวันเกิดผมครับ
อ่าแต่ว่าดูสนุกจัดเลยเนาะออกไปนั่งอยู่สองคน
ครับ
ที่ <laughs> เหลือนุ่นเดี๋ยวกัญชามั่งเดี๋ยวอะไรมั่งโอ้
กูตึมครับ
ยแต่อันนี้ดีอันนี้โคตรดีเลยอ่ะอันเนี้ยกูชอบเลยจริงๆมึงต้องไปซื้อนะเว้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาลองหน่อยสิ
เอ้ย
โอ้ติดเหลืองอะ
อย่า
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวว่า พูดแต่ว่านี้ดีนะกูบอกให้พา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 ไปเดินชมงานหน่อยเจ้าของงานเอออ่านี้ห้องอะไรครับอันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ดี ได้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 ครับได้ครับ อันไหนครับอันนี้คือแบบเอาไว้ทำอาหารแบบว่าไว้ต้อนรับแขก
ตรงนี้คืออะไรครับ อ่า โอ้ยกูอยากกันเนี่ยเพื่อนกูอยาก กูอยากไม่เอา
ไม่อันนี้คือเอามาไว้แบบว่ากินตอนเช้าเบรกฟาส
อ๋อเออเออถูกถูกอุ้ยแล้วนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เอามาทำไว้เบรกฟาส อันนี้คือของสายฟ้า
โอ้โหมึงต้อง
มาดูมาดูมาดูอันนี้คือน้ำท่อมของสายฟ้า
อ่า เอางี้คนดูเดี๋ยวผมต้องทดสอบความเป็นเพื่อนผมหน่อยว่าในตู้เย็นเนี่ยมีอะไรบ้างมานี่ โอ้ยโอ้ยอะไรครบหมดเลยนี่ว่า
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้ดูแลดีมากนะครับเนี่ยโคราชปีนี้โอ้โห นี่
รู้ว่าเพื่อนจะมาเพื่อนชอบ
หิวหิวหิว
เพิ่งโดนไป เพิ่งโดนบายาอย่า
โอเค
เอาอันนี้ยังไม่อยากกินโชว์เพราะว่ากินหน้ากล้องไม่ดีมันจะติดเหลืองได้
โอเคไม่เดี๋ยวกูกินเองก็ได้
โอเคเออ
โอเค แต่ว่ามาวันเกิดเพื่อนทั้งทีอ่ะมันก็ต้องคนละแก้วนิดๆหน่อยๆเออ
อ่าโอเค แต่เพื่อนกินมาแล้วนะ
เพื่อนยังไม่กินเลยอ่ะนี่ของเพื่อน
มีน้ำแข็งให้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม
เอ อ
ยินเจี๊ยบ
อ่าโอ้ ชนชนชนโอ้ยวันเกิดเพื่อนทั้งทีเนี่ย
สวยเพื่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับแฮชแท็ก happy birthday ข้างล่างด้วยนะคอมเมนต์อ่ะ
ที่ทำหน้าอะไร
มึงกินหรือมึงเอาทิ้งเนี่ย
เอาเอาดิกูกินแล้ว โอ้ อร่อยอร่อยใช่ไหมเดี๋ยวบอกบอกให้เด็กๆด้วยอย่าลืมไปหาซื้อลีกันนะอร่อยมาก
ไปเลย
เฮ้ยเสียจัดเลยนะอ๋อเพื่อนผมเมาแล้วเมื่อกี้เอาคือเอาจริงๆเมื่อกี้ผมนั่งกินกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับเอ้ยพาไปดูหน่อยพาไปเดินดูงานหน่อยครับพามีมีแขกแขกที่ไหนมั้ง <laughs> มีแขกที่ไหนมั้งครับตอนนี้นะ
โอ้ เงียบเงียบอย่างกับป่าช้าเลยครับดูเนี่ย
ไม่เขาอยู่ข้างนอกกันยังไม่ถึงเวลาโอ้ย เฮ้ย
เอาสักเอียเลยเมื่อกี้นะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อุ้ย
ถามมันเกินนะครับ เป็นเอียเอีย
รีรีวิวบ้านหน่อยรีวิวบ้านหน่อย
อ่ามึงฟังกูก่อนอันดับแรกถ้าเราจะรีวิว
โอเค เออ
เราจะไปรีวิวข้างนอกหรือข้างในก่อน
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เพื่อน
ใช่
โอ้ยมือยาวนะมาลี
ข้างนอกก็ได้ ข้างนอกมารีวิวข้างนอกหรือจะรีวิวข้างใน
รีวิวข้างในก่อน
นะ
อยากได้ไหม
ดูมาลีทำดูดูมือดิดูมือดิ
เอ้า
โอ้โห เออก็อย่าง
ก็
อย่างเงี้ย
ก็ก็ก็พี่น้องอ่ะเทเหล้าใส่พี่พี่ก็แบบ
อืม อืม
นี่ไม่ค่อยอยากกินหรอก
อืม
เดี๋ยวหนูโตขึ้นเนาะใหญ่ไปหมดทุกอย่าง
หมอหมอ อันนี้หมอจากไหนได้แนะนำหน่อยนะครับ
อันนี้ อันนี้เป็นหมอจากพัทยาเวลา ผมไปพัทยาคนนี้จะดูแลผม เรื่องการเป็นหวัดหรือไม่สบาย
ไม่วันนี้คนไข้ไม่ป่วยโอเคพาไปดูโอ้โหข้างนอกอยู่อยู่กันเต็มเลยเพื่อนดูดิโอ้โหสนุกจัดเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ยอันนี้ดูไอ้เวลานี่กินเต็มปากเลยเนี่ย
เออพูดไม่รู้เรื่องแล้วเมาแล้วไปไหนเพื่อนไปไหน
ไปข้างนอกไง
โอเคพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านดู บ้านคืนเท่าไหร่นะที่ที่ที่บอกมา
สี่หมื่นแปดครับ
รวมค่ามัดจำไหม
อ่าไม่รวมครับ
โอ้โหแล้วรวมค่ามัดจำเท่าไหร่
ลองไปถามป้าได้
โอ้โหแต่ว่าบ้านมันใหญ่จริงคนดูอุ้ยแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ อุ้ยแม่ยังดูสาวอยู่เลยเนาะเพื่อนแม่ยังแม่ยังสาวอยู่เลย
เออ ใช่
อืม
อันนี้แม่แม่ผมครับแม่ผม
ไม่ได้หรอก
ช่องอะไรนะครับแม่ช่องอะไรครับ
อ่าครัวแม่แหม่มลูก
โอ้โหแม่แหม่มช่องอะไรนะเพื่อน
แม่มานั่งแม่มานั่งใช่ครับแม่มานั่งกินคนเดียวเหรอ
นั่งกินคนเดียวโดยไม่มีใครมานั่งกินกับแม่นะเจ้าของมันเกิดก็ไม่มามาดูแลแม่เนาะ
อยู่นี่แหละ นี่แหละเป็นสาวเป็นแซ่อยู่นี่แหละ
เออ
เออ
เดี๋ยวนุ่มมาจีบมึงว่าไงล่ะพวกวัยรุ่นมาจีบอีกมาถอนงอก
อุ้ยนั่นอันนั้นวงอันนั้นวงอะไรอ่ะ
วงคำเหลา
อ่าพาพาไปแนะนำหน่อยเร็วๆเออวันเกิดเพื่อนทั้งทีทำไมมานั่งกันตรงนี้ฮัลโหล เฮ้ย นักร้องเฮ้ยไม่ใช่นักคุยแนะนำตัวหน่อย
โอเคครับผมมาขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้องที่น่ารักทุกท่านชาวเลสตี้ชาวไฮแบงค์ชาวพีบีชาวเอ็กอะไรด้วยนะครับ
มาดูช่องไหนเนี่ย
ดูช่องพี่คิงแต่จำไม่ได้มีอะไรเยอะไปหมด
ดูช่องไหน แล้วทำไมมานั่งตรงนี้เพื่อนไม่ไม่เชิญน้องๆเข้าไปกันหรือว่าเจ้าบ้านไม่ชวน
เออไปไปไปข้างใน
อันนี้ไม่รู้นะ
ชวนไหมเห็นเจ้าบ้านชวนแต่มึงไม่เข้ากันอ่ะ
ไปปุ๊บเป็นหวัดเลยนะเหมือนพี่เนี่ยพี่ไม่ไม่ว่าบาดแล้วนะ โอ้โหนอนหลับอยู่ เรียงคิวมายาอยู่
มามามาเอางี้บอกมันอยากกินเหล้าเพื่อน
โอ้
เออเอาจริงมันอยากกินเหล้า
ไอ้บอก เข้าไปปุ๊บล่ำเลยแก้วแรก
อยากอยากกินใช่ไหมมึงบอกกูอ่ะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมึงบอกกูอ่ะ
มาปากสั่นปากสั่น เอ้ยไม่ไม่น้องไม่ไม่ไม่กล้าพูดนะกล้องเดี๋ยวไปกินทีเดียว
อ๋ออยากกินใช่ไหมมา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 
นี่อยาก
ไม่มันอยากมันอยาก
ไม่ไม่ไม่และไอ้อีกตัวหนึ่ง
ใคร
กูจำได้
อ่าใคร
ตอนกูเล่นเกม
ถูก
หักหน้ากู
อ่า
แล้วก็เบรกกูทุกอย่าง
อ่า
ไอ้มืด
ไป
มันเอาจากสภาแล้ว
เอางี้เดี๋ยวกูมากูเอาเหล้าให้ ให้ใครก่อนเพื่อนชี้เลยมึงชี้เลยเว้ยวันเกิดมึงวันเกิดมึงยังไงมันก็กินเอาไอ้นี่ก่อนมันอยากกิน
ไอ้โก ไอ้โกก่อน อ่ะไอ้เบา
อ่าไอ้เวา
ไอ้เบาสองแก้ว
มาเร็วๆเร็ว
ฮะ
สองแก้ว
สังสรรค์สักทั้งทีไม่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 อย่าพูดเยอะกิน
อันนี้อันนี้ไม่ไม่วนก่อนได้ไหมแล้วผมจบ
ไม่วนเออกินก่อน
ก่อนกินก่อนมานี่มากินหน้ากล้องด้วยงั้นมึงต้องกับมึงโอ้มึงกากจัดเลย
อุ้ยแต่กินหน้ากล้องนี่ต้องเซ็นเซอร์นะ
ไม่มีเซอร์
อันนี้น้ำมีไหมน้ำ
เอางี้เอางี้ให้กินอันดับแรกกินแบบยูทูบเบอร์ทำยังไงแล้วตัดอ่ะกินแบบยูทูบเบอร์ทำไง
อ่า มีอ้วกนะคุณถ้ากินยูทูบเบอร์
อันนี้คือกินแบบยูทูบเบอร์นะกินยังไงอ่ะ
มึงเล็มๆกินฉิวนะ
เอาลองกินดูมึงลองกินดูอันนี้
มันมันฉิวนะกูบอกก่อน
ถ้ากินแบบยูทูบเบอร์มันจะเป็นอย่างงี้ครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มึงฉิวนะมึงมีอ้วกนะนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วไงต่อยูทูบเบอร์ทำไง้
โอ นั่นแหละมึงเอ้ย
อยากกินอีกโอ้
เอ
ยเหมือน้ให้น้ำไก่เลยว่ะ
ย หัก
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่พอด้วยเปล่าไหว
เอาเร็วเร็วเร็ว ไหว
อ่ะสองแก้วพอสองแก้วพอ
มึงไหวเว้ยน้องรัก
สบายสบายสบาย
เฮ้ยน้ำตาเป็นไรอ่ะ
ไหวไหวไหว
เออพี่ขอพี่ขอพี่ขอ
ไหวไหวมึงไหวมึงไหว
อาเอ็มดีสู้ไม่สู้
เฮ้ยอยากกินอีกแก้ว
เอ้ยโอเคพอยัง ไอ้ไอ้บ่าวไอ้เวร
อ้วก ยา กูว่ามี
เพื่อนนั้นนั้นวันเกิดมึงมึงรักใครในในนี้อีกมึงดึงออกมาดิ
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้ไอ้ก๊อตก่อนสามแก้ว
ดึงเลย อ่า
เพื่อน
กูบอกไอ้โก้ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยกูมึงกระติบกูเมื่อกี้ตัด
ไอ้โกไอ้โก ไม่ ไม่เพราะว่ามึงเป็นห่วงกูที่สุด
เอออารมณ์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 
เวลาเมื่อกี้กูไปนั่งกินมึงเป็นห่วงกูชิบหายเลย
เออ
อ่ะกูบอกว่าอะไร
เก่งมาก
เป็นห่วงกูเป็นห่วงกูเพื่อนกูเออสามแก้ว
โอเคอ่า อ่า
แก้วเดียวได้ไหม
สามแก้วเอาสามแก้วกินหมด
แก้วเดียวได้ไหม
แล้วอ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เพื่อนเลยมึงรักเพื่อนเออเอาจริงๆไหมถ้าไม่มีถ้าไม่ถือกล้องมาอย่างเงี้ยมันมันไม่กินกันนะเนี่ยพวกน้องๆเนี่ย
ไปเออเออรักเท่าไหนอะเออ เอาอีกครึ่งแก้วอีกครึ่งแก้ว มันอย่าว่าแต่มันเลยกูด้วย
กูด้วย
กูโดนไปแล้วข้างใน
เออเก่งมากเอาใครอีกเพื่อนรักใครอีกอ่าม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 าน้องใหม่น้อง
ไอ้โกกูรักมันห้าแต้มเลยคือห้าแก้ว
เอ้ยพี่พี่รักผมพี่รักผมจริงไหมเนี่ยพี่
ใหม่เจอกันครั้งแรก รักมาก
โอ้ยรักไม่รักอ่ะวัน
ไม่ไม่รักแบบไหนไอ้รักแบบไหนเนี่ย
วันเกิดกูอ่ะพัดลมมันซื้อมาให้กูอ่ะโคตรละ
ไม่อะพี่ ไม่พี่พี่ตาฟังผมนะคือเวลาพี่
อ่า
stream ถูกไหม
อืม
ครับ
ผมกลัวพี่ร้อนเว้ย
ไม่อย่าเพิ่งแนะนำก่อนแนะนำก่อนเผื่อคนจะไปติดตามเออจะ
อ่า
โอเคครับผม
โอ้ย
เอาแบบแบบแบบมึงแบบมึง
ซ้ำมันซ้ำเอา สวัสดีครับสวัสดีครับโกลีครับน้องโกครับ
อ่า stream ไปไหน stream ไปไหน
ทวิตค่ายม่วงโกลีเอครับผม
โอเคอ่างั้นกินก่อนไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ย ขายแป๊บเดียวเองเฮ้ยพี่ตาฟังผมพี่
เออฟังอีกแล้ว
ผมบอกผมบอกพี่ว่าอะไร
อ่ะกินก่อน
ไม่ไม่ผมบอกผมบอกพี่อะไรผมไม่กินเหล้าแต่วันนี้มันเกิดพี่ผมกิน
โอเคเออว่ะมันพูดมันพูดจริงมันพูดจริง
Nice.
ไอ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 ซุดดิไอซุดดิพระเอกพระเอก
อ่าบาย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 
ไปงานไปงาน
มาหมดนี่เลยไม่ต้องลินแล้ว เพราะว่าลินไปเนี่ยสองปิ๊ก
เอานี่เหรอตะ
เออเอาฮะมึงยังไม่กินนะเนี่ย
หมดเลยเหรอ
ใช่น้อง เอ้ยโบไปเอาอีกแบนหนึ่งมาดิ
โอ้
โอเคน้อง
ใครกินนะ
อ่ะถือด้วย
A few moments later.
มีปัญหากูกูกูต่อยกับแกบ้างแมวแมวเพื่อนแมวหนูกูต่อยกับแก
แม่ครับขอขอแก้วหนึ่งได้ไหมครับ อะไรนะ แม่ครับแม่ครับโอ้มามาไปหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ของของแม่แก้วละพัน
อ่ะได้ผมผมให้ได้แน่
อ๋อจัดไป
เดี๋ยวให้แม่กินแก้วหนึ่งไง
เออของแม่แก้วละพัน
เออเห็นไหมเดี๋ยวโอนให้เพื่อนเลยแก้วละพันนะครับแม่
ครับผม
โอเคครับตาก็บอกว่าถ้าถ้าเมาเขาจะเตะปากแม่ด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เคยพูด มันเป็นบาป
เออ
เออแม่เชื่อใคร
เชื่อลูก
โอเค
อืม
เก่งมากครับแม่เอ้ยยังยังยัง ให้แม่แก้วหนึ่งได้ไหม
ได้
นิดเดียวพอแค่ครึ่งแก้วพอ
เออคุณแก้วพอ
นิดเดียวพอครับแม่อ่า
ครับผมอ่าอันนี้สุขสันต์วันเกิดของลูกชายนะ
โอ้โห
ของครับแม่ของครับ
คะมาลีสวยมาก อันนี้ดื่มเพื่อมาลีแล้วก็ดื่มเพื่อคิงนะคะอ่
ผมครับแม่
อืมครับ
า
โอ้แต่วันนี้กับข้าวอร่อยมากเลยแม่ทำ
อืม
อร่อยจริงๆอร่อยครับอร่อยครับแม่
ใช่ไหม มีน้ำเปล่าไหมอ๋อนี่ก็ได้
รีบกินเลย แม่รีบกินเร็ว
ทำไมอ่ะ
หนูจะให้พวกมันกินต่อ
ใจเย็นแหม
ผมว่าตาเขาก็รักแม่เลยถูกไหมครับเขาเขาพูดในนั้นหน้ากล้องก็คือการแสดงถูกไหมแม่
อืมหวานเจี๊ยบ
อืมมา
มึงเอา ไอ ซี กับ โอ ซี มามาดวลกันไหมว่าว่าว่าบิวหรือว่ามันม่วงชอบใคร
อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ สวยสวยพี่สวย
โอ้ย
อ่ะมึงแต่มึงต้องต้องดวลดวลดวลด้วยอันนี้นะ
เออ
เออ
มาดิ
มึงกลัวไหม
เออ
มาดิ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  สุดเข่งไหมสุดเข่งไหม
เออเออเออเก่งมากน้อง
สุดเข่งดีกว่ามึงกินเออมึงเป่าดีกว่าสุดท้ายมึงก็กิน
เออเออเอาแบบกี่กี่แก้วอ่ะกี่แก้ว
ไอ้ดวงก็ไม่ค่อย
อันนี้ให้มันรู้ไปเลยว่า
สามแก้วเลย
อันให้มันรู้ไปเลยว่า โอ ซี หรือ ไอ ซี
ห้าแก้วเลยไหม ห้าแก้วเลยไหม
เฮ้ย
ไหม ไม่กูขอเป็นคนไทยได้ไหม
อ่าไม่เว้ยมันเสียหน้านะ
ไม่มันเสียนานจริงห้าแก้วเชื่อพี่สุดท้ายมันก็ได้กินอ่ะ
เออ อย่างเงี้ยกูไม่รับเป็นลูกเขยแล้วเอ้ยน้องเขยแล้ว
โอ้ยโอ้ย เอาเลยห้าไปเลย
เดี๋ยว
มึงมึงมึงชนะมึงก็รอดมึงก็กินสุดท้ายถ้ามึงดีกว่าแบบเออ
ยังไงกูว่ามึงมึงมึงใจมึงใจมึงให้ใจกับกูไว้น้อง
เฮียพัทยาว่ะพัทยา
พี่มึงกินโอเค
โอเค
มาเอา
ไม่เอาอ่ะ
กลัวเล่าไว้ก่อนเลยกลัวเล่าไว้ก่อนเลย
กี่เป้า กี่เป้ากี่เป้า
เป้าเดียวพอ
โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิหนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย เก่งมากน้องเก่งมาก
ไม่ต้องเสียได้ไหมมึงเสียได้ไหมเราเสียตลอดอยู่แล้วน้อง
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก อัน ไม่ เสียตลอดเลยน้อง
ไม่ต้องห่วงเราเพิ่งเสียมาน้อง
อ๋อโอเคอ่ะกิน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 
เสียสามสิบเอ็ม หาแค่เองน้องหนึ่งอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนบัฟด้วย
อุ้ยโคตรกาก
ไม่น้อง
ต่อป่ะต่อป่ะต่อป่ะต่อ
เออ
เฮ้ยเรียกน้องนิวมาดิเรียกน้องนิวมาดิ
ป่ะต่อป่ะต่อป่ะต่อป่ะ
เออเออ
มึงเอากูไหมเชียร์
มาดิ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 
มึงเอาไหม เดี๋ยวให้น้องกูกินก่อน มึงกูไว้ทีหลังมึงก็กูอีกยาว
มามามาต่อต่อไหมต่อไหม
มึงจะเอาเลยไหม
เออเออ
มาดิมาดิมาดิไม่ไม่อย่าเพิ่งท้ากันเดี๋ยวกูตาย
มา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 
เออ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 
สามเอาสามพอให้มึงสามพอเอาแกสุดท้ายเอา
เออเออเอาเอาไม่แล้วมึงจะกินทำไมอ่ะมึงไม่เป่าก่อนอ่ะ
เป่าไปแล้วโดนแล้ว
มันก็
ไม่เอาเล่นเป้าแล้วสะ
เป้าเดียวเป้าเดียวสาม
ไม่
อ๋อแล้วแต่เลย
แล้วแต่แล้วแต่
เออไปเลย
โคตรโง่เลย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยแนทเหี้ยแกเราเป่าไอ้เหี้ย
ไม่เป้าเดียวสามเกมเดียวไปเลย
โอ้กินช้าจังเลยโอ้กิน
เออ
มึงเอากูไหม
ช้าเลย
เออ
กินก่อนกินก่อน
ห้าเลยมาไอ้เหี้ยมา
เออเออ
มาดิมาดิ
เออ
กินก่อนกินก่อน
มึงเอาไหมไม่ไม่ไม่มึงเอากูเลย
มาดิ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 
เออเอาเอาดิเอาดิมึงเสียมึงเสียหมานะเสียเด็กนะ
มาดิ
ของขึ้น
มาดิ ยอดเฮียตัวยอดเออมาเอาแก้วไอ้สัตว์มึงเอาอีกไหม มึงเอาอีกไหม อี หาแก้วมันนี่พอดีเอา
โอ้เยอะไป
เอาลองมีอาการ
เยอะไป
อันนี้แล้วแต่มึงมึง
โอ้ยเปียกมีอาการไม่เกี่ยวหรอก
ไม่มึงมึงมึงสู้กันเองอ่ะมึงสู้กันเอง
อันนี้กูให้เท่ากับแก้วครึ่ง
เอออ่าแก้วครึ่งเออ
สองแก้วเท่ากับแก้วครึ่งสองแก้วเท่ากับสามแก้ว
สามแก้วอ่า
เพิ่งมาไงเพิ่งมาขอขอ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ้าง
อ่ะถูกต้องเพื่อนถูกต้องอ่ะกิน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 
อ้างเออไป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  เออโอ้ยพัทยาเรื่องกระจอกเฮีย
อุ้ยเดี๋ยว
กูให้กูให้เทเลยเนี่ยกูให้เทเลยเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวยาเปียกมึงยอมเหรอ
เฮีย หนึ่งเอ นี่อันนี้แก้วที่สามเนี่ยอ่ะแก้วที่สาม อันนี้แก้วที่สามมึงเอาอีกไหม
เออ
เออ
มึงเอาอีกไหม
เออ
มึงเอาอีกไหมมึงทายยังงานทำไม
เอาดิ กูไม่ล่ามึงอ่ะเอาไหม
มึงยังแพ้กูอยู่เลย
มา มาแก้วสุดท้ายนะ
เออ
ไอ้เปียกมึงเสียจริงอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่รีบกินอ่ะ
เจ๊กมึงจะเอาอีกไหม
เออ
น้ำขอน้ำหน่อย
สไปนะสไป
ได้อะไรนะ
มาด้วยกันไหมเนี่ย
โอเค อ่ากิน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 
เอาอีกไหม
เออ เอาดิ
ยังไม่กินเลยเนี่ยไอ้กระจอก ผู้หญิงใน FiveM ดูไว้นะครับไอ้พวก
อุ้ย
ยู ยู แอล หรือ ยู เอฟ อะไรเนี่ย
อุ้ย
ไม่มีหรอกมีตัวละครกับ FiveM มาไม่มีหรอกมีลมอ่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเนี่ยกินดิเอาอีกนี่นี่นี่อันนี้แก้วที่สามนี่อันนี้แก้วที่ห้าเอาแค่นี้พอเอาก็ห้าแก้วไงอันนี้ให้กินแค่สามแก้ว
โอ้เยอะไปเยอะไป
เปียกมันไม่ได้เนาะ
เออไม่ได้อันนี้แก้วที่ห้า
เอาเจ้าเอาเจ้า
ไม่ผมต้องขับรถ
ไม่แก้วที่ห้าไม่ได้ขับ มึงจะได้เริ่มซ่า
เปียก มึงมึงตอแหลที่โง่มากเลยขับรถดี อ่ะกิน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 
เออนี่นี่นี่แก้วที่ห้าโอ้ดูอะ
โอ้ย
เอางี้เอางี้เอางี้ขอขอมันเกิดเจ้าของนี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวกินกับน้องกินกับน้อง
รอมีอาการ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชนะก่อนชนะก่อนกินก่อนกินก่อนไม่กินก่อนกิน
เอ้ยเพิ่งมาเพิ่งมา
กินกับน้องกินกับน้องได้ไหมกินกับน้องได้ไหมนิดเดียวเองเหรอนิดเดียวกินกับน้องได้ไหม
ก่อนกินก่อนกินก่อนเออกินก่อนกินก่อน โอ้เททิ้งเมื่อกี้กูเห็นเนี่ย
ไหน
มันก็โง่มันก็ไม่เห็นอะเปียกเลยเล่นกินนิดเดียวเอาไว้กินนิดเดียวอะแก้วสุดท้ายอะเร็วๆ
เออ
เอาดิ
เจ้าสุดท้ายนะโอเคเดี๋ยวให้ไปกินกันต่อนะ
เออ
โอเค
เนาะ
เฮ้ยอยากอยากกินหรือเปล่าพี่มึงอยากกินหรือเปล่า
เออลองแกล้งหันหน่อยดิ
อิ่มแล้ว
เอาเพื่อนลองแกล้งหันมาหน่อยมันจะทำอะไร
ผมเสียทรง เอาอีกไหม
เออ
ไหนจะตอนไปพัทยาถามว่าเอาอีกไหมเออเออเออ
เอ้ยเปียกยังไงนะอะไรนะเปียกกลืนกลืนกลืน กลืน กลืน
ลองกลืนดูถั่วพุ่งอ่ะพุ่งมีหนาวอ่ะโอ้ไม่กลืนในหน้ามันกลืนอะไรแหละพี่เออ
เออ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยมาไปนั่งข้างในกันดีกว่าเอ้ยชวนน้องๆไปนั่งข้างในเออ
เออ ไม่ไหวแล้ว เออนั่งไหนไปไปนั่งไหนไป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 
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเวลากิน
ต่อไหม
เพื่อนสักหนึ่งมันมันซ่าว่ะมึงเอามันดิ
ต่อไหมแต่ ไอ้เอเปียกมึงนอนห้องไหน
เรื่องกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โกนน้องหรอก
อุ้ย เออ
ไอ้ในตู้เย็นมันมีนมกินนมแล้วไปนอนซะไป
โอ้โห
หน้าหน้าเรายังเด็กอยู่แล้วเราก็กินนมแล้วไปนอนเรากินไม่กินเหล้าหรอก
เปียก เปียกไม่ไหววะเปียกไม่ไหว
หน้าเรามันเสีย
เรามาชวนน้องๆเข้าไปกินโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเจอกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน
ไปเจอกันหลังแบบเป่าเค้กแล้วกันนะครับทุกคน
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาว่างี้ ของเขาของเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อ่ะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ก่อนอธิษฐานผมขอบคุณทุกคนที่ที่มางานวันเกิดแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกชูแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ
โอเค อ่าเข้าใจอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ไม่ต้องการแล้วขอแค่เพื่อน
โอเคโอเคแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
วันนี้ ไม่ต้องขอแม่
<laughs> โอเคเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเป่ากูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อ
อ่าอันเนี้ยต้องยอมรับเราแบบแบบซื่อตรง
อ่ะ อืม
เราแบบวันวันไหนเรา
เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้วอาการอาการ
เอาแม่อยู่นี่แม่แม่เข้ามาหน่อยครับแม่
ไม่บางบางครั้งเราแบบแม่
อ่ะเอากูเสร็จ ครับ
เชื่อไหมหนูหนูหนูเคยหมดแบบไม่เหลือเลยนะแม่แม่กูอยู่ไหนวะ
แม่อยู่นี่ครับแม่
ฝั่งนี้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 
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ครับ
หนูเคยขอถามคิงว่า
อืม
ขอยืมยืมหน่อยได้ไหมห้าหกแสนคิงบอกได้
อืม
ขอเลขบัญชีหน่อยเพื่อน
อ่า
มันมีไม่กี่คนนะแล้วก็อันนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วกันแล้วก็ลองลองไป
เออมันปกติเพื่อนอ่ะ
จำ
อ่าอ่าโอเค
เป่าก่อนเป่าเค้กก่อนโอเค
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อน
อธิษฐานก่อน
มัน
อธิษฐานก่อน
สิ
จะมีไม่ไม่กี่คนที่เป็นเพื่อนที่รู้ใจแต่เพื่อนคนเนี้ย
โอเค
อ่า
เวลาล้มหรือว่าผมไม่มีหรือว่าอะไร
มันมันมัน
มันมีคนเนี้ยอยู่ข้างผมเสมอผมแบบโคตรแบบรักและไม่รู้จะพูดยังไงรักแบบที่สุด
อืม
โอเค
นะ
อ่าสามฟอดละ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าอธิษฐานในใจอ่ะอธิษฐานในใจอ่าเราอยากได้อะไรแล้วก็
อธิษฐานในใจอธิษฐานในใจก่อน เอางี้เดี๋ยวผมอธิษฐานเดี๋ยวผมอวยพรให้เพื่อนแล้วกัน
อ่าโอเคโอเค
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ
ขอ
อ่า
ไม่มีความสุขแล้ว
เอาเอามีเลยลูกอย่าอย่าคิดอย่าง
อ่าขอ
พี่
นั้น
ขอให้เพื่อนไม่มีอ่ะโอเคพี่นุ๊กต่อ
นุก ไปเอาบ้านไป
อ่ะพี่นุกแล้วพี่นุก
เดือนหน้าไปเอาบ้านใหม่กันแล้วก็
เออเออ
บ้านหลังใหม่ที่คุยกันไว้แล้วก็ไป
เออ
บ้าน
ขอให้
แล้วก็
ตาสุขสมหวังนะลูกนะ
นี่ของแม่นี่ดีที่สุด
อ่า
เออใช่ขอให้ตาเชื่อฟัง
อยากได้บ้านก็ได้บ้านเนาะ
แต่หนูอยาก เกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้หนูได้ได้เจอเพื่อนคนคนนี้
เหมือนกันเพื่อน
อืมอืมเออเอา
อ่ะ
คนนี้
อืมเอาแม่ก็ให้ตาสุขสมหวังอยากได้บ้านปีนี้ก็ขอให้ได้บ้านนะลูกนะ
คนเดียว ครับ แล้วขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่าแม่ขอให้หนู
อ่า
อ่า Happy birthday
เน โร ยู
อ่า
โอ้
เป่าเป่าเป่า
มีความสุขมากนะ
เออดูแล้วเพื่อนนู่นนู่นนู่นมาอีกเออดูแล้ว
มีมีโอ้มาอีกมาอีกช็อตมาอีกช็อต
นู่นนู่นนู่นไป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  เข้าใจแล้วไม่ต้องพูดแล้วมันเข้าใจกันแล้วเพื่อน
อ่ะมา
อ่านด้วยอ่าน
อ่า
อ่ะมึง
ด้วย
อ่านด้วยอ่านด้วยอ่านด้วย
ล้วงตูด แม่เพื่อนตาเลี้ยงล้วงตูดผมมาดม
เอาเป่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 า
แต่รักเพื่อน
เอาเป่าก่อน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 ยี่สิบเจ็ดแล้ว
อ่ะ
นี่
มาลีโตมา
เอออ่ะอ่ะ
บี เค แปดคืออะไรอ่ะ ใช่ อ๋อเหรอ ตลอดแตกล้าน
ฮัลโหลครับคนดูครับคนดูนะนี่นี่ดิเพิ่งครับนุกอายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะเพื่อนมึงจะไปโกหกใน stream ว่ายี่สิบสองไม่ได้แล้วนะ ยี่สิบเจ็ดนะเพื่อน
มีความสุขมากครับพี่
อ่า
ไม่ก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้ว
อ่า อ่านอ่านด้วยอ่านด้วยคิดยังไงเอาอ่านด้วยด้วย
มีความสุขมากๆหิวหีก็หาแม่ง อะไรอ่ะอะไรไม่รู้เนี่ย
หิวเหรอ
ไม่ไม่หิวครับ เออไม่หิวจ้ะที่รัก
เออ ไม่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 อย่าเพิ่งเพื่อนอันนี้รับปากกับนุกแล้วว่าทำให้ได้ถูกไหม
ใช่
วันไหนเข้าบ้านหลังใหม่
วันไหน
มีลูกปั๊บ
ฮะ
มีลูกปั๊บเลย
อ๋อเขาบอกเขาอยากมีลูกก่อนคุณแม่อยากเลี้ยงหลานแล้วมึงคุยกับแม่ก่อนแม่ก็อยากเลี้ยงหลานนะ
ฮะ
เออ
อยากลูกอยาก
เห็นไหม
เธอไปทำแม่ง
กิฟกิฟกิฟโอเคทำแม่
เออกิฟ โอเค
อ้าวฮะโอเค
ใช่ไหม
เอ้ยดูรักจังเนาะ
โอเค ไป เดี๋ยวไปเก็บก่อน
อันนี้ไม่ขออะไรมาก
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มเมียก่อน
ไม่ขออะไรมากขอนมสองข้าง
แม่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 นี่แม่นี่
อ่าแม่แม่เอา
อ่าอ่ะลูกอ่ะอ่ะ
ไอ้
เอ้ย
เอ้ย
รักแม่นะครับมาก
อย่าเมามากเลยลูก
ครับแม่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 ดูกล้องแม่ดูกล้อง
ขอให้ ขอให้มีความสุขมากๆนะมาลีสวยมาก
อ่าครับ
ขอให้ได้บ้านใหม่เร็วๆนะขอให้สุขสมหวังเดี๋ยวถ้าขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวให้ให้คิงมาเออเนาะเออมาฉลองกันเลย
โอเค มาอยู่แล้วครับแม่
ไม่
เออ
ผมจะบอกทุกคนว่าเพื่อนอ่ะอ่ะมันมีกันทุกคนแต่ว่าเพื่อนแท้ ไม่รู้อ่ะมันรู้ไม่
เอาเอาเอามา
เข้าใจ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 โอเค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 
มามาโอ๊ยไปไปไปเอ
เออ
อรักมากมายนะ
โอเคเพื่อน
รักหลายเออรักหลาย
มันรู้มันรู้มันรู้อ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วไป
มันไม่หรอก
เคเค